บ่าวน้อยคำม่วน บ่าวน้อยคำม่วนชาแนลบอกครับพี่มาลี ขอบคุณเด้อบ่าวน้อย พุ่นละเดึกๆพุ่นละมาฟังเด้อสิลำให้ฟังเดึกๆอย่าไปไสเด้อ อยู่ถ้าฟังลำ <laughs> ให้คนหลับเบิดก่อนจั่งสิลำให้ฟัง <laughs> โยนไม่เป็นก็ฝากคนอื่นโยนก็ได้ไม่เป็นไรว่าซั่นว่า ถ้าเจวิไลเป็นโยนคงโยนแต่นานแล้วว่าซั่นว่า อ้ายคือบ่โยนให้ น้องวิไลเพิ่นว่าอ้ายคือบ่โยนอันครูไก่ครูไก่เพิ่นว่าน้องคือบ่โยนให้อ้ายเพิ่นว่า วิไลนะจะโยนให้อันน้องวิไลว่า วิไลเลยนะจะโยนให้ว่าซั่นบ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอก บ่าวน้อยว่าบ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอก <laughs> น้องวิไลก็หัวเราะมาบ่าวน้อยก็หัวเราะคือกัน <laughs> บ่เชื่อดอกนะ น้องวิไลเพิ่นเก่งอยู่เด้ เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นเฮ็ดเด้เพิ่นเก่งอยู่ แต่เพิ่นมานอนเฝ้าเพิ่นมานอนเฝ้าแม่จูนตลอด บ่าวน้อย อธิษฐานรักทำงานอยู่นะเดี๋ยวเจ้านาย ก็ไล่ออกแล้วเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวเจ้านายก็จะไล่ออกแล้ว ข้าแต่คุยข้าแต่เล่นอยู่ติลูก <laughs> อยากขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อย่ามาตีแถลงเว้าเอาเหล้ามาจักตอกจักบ่ถืกข้อย่อบ่ถืกป้องมันสิเสียวใส่มือเด้อน้องเอ้ย <laughs> ไข่กบหัวเราะหน้าเขียวมาเลยไข่กบไข่กบ บ่าวน้อยก็หัวเราะคือกัน <laughs> อย่ามาตีขลาดเบา อย่ามาตีขลาดล่ม <laughs> อีหยังนะ โอ๊ยบ่ได้ดอก สวัสดีพี่ไข่นุ้ยบ่าวน้อยบอกเดี๋ยวจะโยนพี่ โยนให้ทุกคนเลยจ้าโยนให้ทุกคนจ้าน้องวิไลว่า อย่ามาตีแถลงล่มตมบ่มีขลาดมื่น อย่ามาตีขลาดหล่อ ขลาดเว้า อีหยังเนาะ <laughs> โอ้ยจูนจำบ่ได้เดี๋ยวจะไปหามาเบิ่งมาใหม่ ดีครับเบ้าน้อยน้องไข่เป็ดว่า มาเรื่องไข่เป็ดเลยบัดนี้ บ่เชื่อดอกบ่เห็นมาหน่อยเอาบ่เชื่อดอกบ่เห็นก็ขึ้นไล่ที่จะโยนให้น้องว่า <laughs> ก็ขึ้นไล่ที่น้องจะโยนให้น้องว่า สวัสดีนะคะพี่ไข่เป็ด พี่ไลบอกสวัสดีพี่ไข่เป็ดจ้า ดีครับน้องวิไล พี่ไข่เขียดตาปาด <laughs> ไข่เขียดตาปาด FC ไข่นุ้ย เจ้านายไม่อยู่แม่ ลูกก็เลยได้โอกาส <laughs> เจ้านายบ่อยู่เลยได้โอกาสติลูก กดคำใหญ่เลย <laughs> กดแป้นใหญ่เลย ขอบคุณจ้า นั่น อู้งานแล้ว บ่าวน้อย นั่น นั่น อู้งานแล้ว <laughs> หัวเราะเลย แม่จูน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมัสซี สวัสดีค่ะ มัสซี ซีสยาม สวัสดีนะคะ สวัสดีที่เข้ามาทักทายแม่จูนเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ค่ะ ยิ้มหน้าเขียวเลย ว่าน้องอู้งาน <laughs> วิไล วิไล มีคนว่าอู้งานแล้วลูก <laughs> บ่าวน้อยก็แซวๆ น้องเนาะ นี่นะคะ น้องมัสซีคนงาม วิไลบอกสวัสดีน้องวิไลคนงามค่ะ เอ้ย น้องมัสซี โทษทีค่ะ วิไล สวัสดีน้องมัสซีคนงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณมัสซี น้องบ่าวหน่อยคำมวลบอกสวัสดีน้องมัสซีคนสวย มัสซี ซีสยาม